กราบสำนึกพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ วันน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็ต้องมาพูดถึง หน้าที่ ของชาวธรรมนะครับ ชาวธรรมเนี่ยมีปณิธานลงมาจากเบื้องบนเนี่ย ลงมาดูแลรักษาโลกนี้ เพื่อให้เกิดสมดุลให้อยู่ได้ยั่งยืนยาวนานนะครับ เอ่อ ตอนนี้การดูแลรักษาโลกเนี่ย มันก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือแล้วก็ใช้องค์กร เอ่อไม่ใช่ทำโดยคนใดคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เบื้องบนเมตตาฟ้าให้อาณาจักรธรรม แล้วก็ให้ชาวธรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับ เอ่อ เราดู ธรรมะกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเหมือนกันเราใช้เปรียบเทียบกันนะครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ เช่นอากาศร้อนก็ผลิตเครื่องปรับอากาศทำให้อากาศเย็นได้ ถ้าอากาศหนาวก็ทำฮีททำฮีตเตอร์ให้อากาศร้อนได้ สามารถทำได้นี่ก็ใช้หลัก หลักของธรรมะแหละ เพราะธรรมะเนี่ย มันเป็นหลักของเอ่อพอเขารู้กฎ กฎอิทัปปัจจยตาเนี่ย พอรู้กฎเนี้ยจะบริหารได้ เพราะกฎเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับเอ่อไตรลักษณ์เอ่อ เกี่ยวข้องกับปฏิจจสมุปบาท เนี่ยมัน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 ใช้ภาษาหลายๆภาษามารวมกันนะบางอย่างก็ต้องอย่าหลงภาษานะครับ <coughs> คือไตรลักษณ์เนี่ย ที่บริหารได้เพราะอะไร เพราะว่า อนิจอนิจจตาทุกขตาอนัตตตา อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเอ เอมันมันมันมีสองแบบอะมันมีสองแบบต้องต้องใช้ให้ถูกนะครับใช้ให้ถูก คือทุกขตาเนี่ยคือกลาง อนิจจตาเนี่ยตัวเริ่ม แล้วอนัตตาเนี่ยตัวเปลี่ยนแปลงมันก็จะหมุนวน อ่าอันนี้มัน มันเกี่ยวกับมวลรวมนะครับมวลรวมของโลกอ่ะ อ่า เช่นเราจะบริหารน้ำเนี่ย จะบริหารน้ำเนี่ยน้ำมาเท่าไหร่ เก็บไว้เท่าไหร่แล้วออกไปเท่าไหร่ มันจะเหลือคงที่ อย่างตารางเนี่ยตารางเนี้ย เราจะบริหารให้สามสิบเซนถ้ามันน้อยกว่าสามสิบเซนก็ต้องเอาจากตารางอื่นปล่อยเข้ามาให้มันได้สามสิบเซนถ้ามันเกินก็ปล่อยไปใส่ตรงอื่นให้ได้ อ่า ให้มันเหลือสามสิบเซนเท่าเดิมเนี่ยเขาเรียกว่ากลาง ทุกขตาเนี่ย ถ้ามี เราเราเราโยงมาถึงอิทัปปัจจยตานะครับ ถ้ามันมีสมดุลเนี่ย มันจะเข้ากับออกเนี่ยเท่ากัน เหมือนกับเราไปดู ตัวอย่างคุณน้อยยกตัวอย่างที่คนปลูกผักบุ้ง เขาปลูกผักบุ้งเนี่ย เขาจะ ปลูกเอ่อเขาตัดวันเนี้ย หนึ่งร่องเขาก็จะปลูกใหม่หนึ่งร่อง เวียนกันไม่มีที่สิ้นสุดเลย เหมือนกับที่ประเทศจีนอ่ะเขาขายไอ้ไอ้ของที่ว่า พันปีห้าร้อยปีหรือว่าร้อยปีเนี่ย คือเขาเอาออกเท่าไหร่เขาก็จะผลิตกลับเข้าไปเท่านั้น ของเขาก็ยั่งยืนยาวไม่มีจบนะครับอ่าไม่มีจบ อ่า ยกตัวอย่างเช่นเราเห็นง่ายๆเนี่ย การประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย เขา มีคนใช้น้ำหมื่นลิตรเขาก็ใส่เข้าไปหมื่นลิตรการประปาเป็นร้อยปีการประปาก็ยังอยู่นะครับเนี่ยมันก็ยังอยู่ เอ่อมัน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 ต่างจากไอ้มันมันเป็นมุมคิดทางด้านด้านหลักอะฉะนั้นชาวธรรมเนี่ยสามารถบริหารธรรมชาติได้ บริหารภูมิศาสตร์ได้ อ่า คือโลกจะร้อนเนี่ย ถ้าโลกร้อนเนี่ย เรารู้กฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยเราก็จะรู้ใช้ที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องหลักอริยสัจสี่เนี่ย ก็ต้องดูเหตุมันแล้วก็ดูเหตุ เห็นผลสาวไปหาเหตุ เมื่อเราสาวไปหาเหตุได้เนี่ย เราก็จะแก้ได้อ่าก็จะแก้ได้ อ่า อย่างโลกสมดุลของโลกเนี่ยมันจะมีอ่าดินน้ำลมไฟเนี่ย ในภาพมวลเนี่ยมวลรวมนะครับ คือออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ แร่ธาตุต่างๆอ่ะ มันบริหารได้นะครับมันมีที่มาแล้วมีที่ไป อย่าง ออกซิเจนเนี่ยก็ใช้พืชพืชเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจน แล้วก็เปลี่ยนยังไงคือก็จะมีต้นไม้ต้นไม้เนี่ยเขามีหน้าที่ทางเปลี่ยนนะครับพอแดดออกเขาก็จะปรุงอาหารคายออกซิเจนกับคายน้ำสู่บรรยากาศ และที่ว่าคุมอุณหภูมิของโลกได้เนี่ยอุณหภูมิของโลกเนี่ยอยู่ที่ เอ่อไอน้ำนะครับ ถ้ามีไอน้ำเนี่ยมันจะคุมอุณหภูมิได้ไม่ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป เพราะไอน้ำเนี่ยมันเหมือนเหมือนธรรมชาติของน้ำเนี่ย เราจะเห็นว่าพอ หนาวต่ำกว่าศูนย์เขาก็จะเป็นน้ำแข็ง ถ้าลดลงมา ก็จะเป็นน้ำธรรมดา ถ้าเกินร้อยองศาเขาก็จะเป็นไอ เออ เราจะดูว่ายอดเขาสูงสูงเขาหิมาลัยเขาเอเวอเรสต์อะไรเนี่ย ทำไมน้ำเดินทางขึ้นไปได้อะ น้ำเนี่ยเขาเดินทางทางอากาศนะครับเออ เขาไปในรูปของไอน้ำไปในรูปของเมฆ แล้วเขาก็ไหลกลับลงสู่มหาสมุทรมันก็จะเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็จึงว่าอยู่กันเป็นพันๆปีมันก็อยู่ได้ เอ่อ ออกซิเจนก็เหมือนกัน พืชเนี่ยเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เปลี่ยนน้ำน้ำเป็นเหตุปัจจัยทำให้พืชได้เปลี่ยนถ้าไม่มีน้ำพืชมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้ว รากแก้วเนี่ยเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาได้นะครับเอามาคุมอุณหภูมิของโลกถ้าไม่มีรากแก้วเนี่ย เป็นพื้นดินเรียบๆเนี่ย ไม่สามารถจะมีอะไรเอาน้ำขึ้นมาได้นะครับเราไปใช้ submerse ทำบ่อบาดาลมันก็ได้เฉพาะที่เฉพาะแห่งมันไม่เหมือนพืช พืชนี่มันได้ทุกแห่งเลยโดยธรรมชาติเขาเนี่ยพอฝนตกก็จะมีหนองเก็บน้ำไว้พืชก็จะมีโคกมีพืช ดูดน้ำไปเปลี่ยนเป็นออกซิเจน คือสมดุลของโลกเนี่ยจะเสียไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีผู้ดูแลรักษาไงแต่ชาวธรรมเนี่ย ชาวธรรมเนี่ยสามารถดูแลรักษาได้เพราะเครื่องมือตอนนี้มีพร้อม คือรู้หลักธรรมชาติรู้กฎธรรมชาติ รู้เหมือนวิทยาศาสตร์เขารู้เนี่ยเขารู้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ คือแต่เขาเปลี่ยนแปลงไปในทางลบนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขายังไม่มีกลุ่มที่เปลี่ยนแปลงไปในทางบวก เปลี่ยนแปลงไปในทางลบอะไรคือเอาแต่ประโยชน์ของคน ไม่ได้เอาประโยชน์ของเอ่อ เอ่อ ระบบนิเวศอะ ระบบนิเวศเนี่ยมันต้องเหลือ เหลือให้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่เหลือให้น้ำมันซึมลงใต้ดินเหลือให้น้ำมันเปลี่ยนเป็นให้พืชเปลี่ยนเป็นออกซิเจน ถ้าเอาระบบของคนเอาประโยชน์เนี่ยเขาก็จะไถโคกทำลายหนองทำลายสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทลายเอ่อทำลายอะไรเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ย มันเป็นเขาทำให้มันเกื้อกูลกันไม่ว่าจะเป็น สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็แมลงต่างๆเนี่ย ผู้น้อยทำเรื่องการผสมเกสรดอกไม้เนี่ยเพราะว่าผู้น้อยมองเห็นว่าอนาคตเนี่ย คนพ่นยาฆ่าแมลงหมดทำลายพื้นที่โคกป่าละเมาะอะไรที่แมลงมันอยู่หมดแมลงมันจะไม่มีที่อยู่ไงนกก็ไม่มีที่อยู่ มันต้นไม้ออกลูกมาถ้าไม่มีเอ่อมีมีแมลงไปผสมเกสรเนี่ย เอ่อมันก็ไม่สามารถจะติดผลได้นะครับ ก็ผมทำเนี่ยทำก่อนเขาประมาณห้าปี ตอนหลังเนี่ยหลังจากเลิกทำแล้วอะเลิกทำสวนตอนนั้นไปทำสวนเมื่อประมาณ สามสิบปีที่แล้วอ่ะ คนก็ยังว่าบ้าเลยเนี่ยไปผสมไอ้ดอกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย พอเลยมาห้าปีเดี๋ยวนี้ก็ทำกันหมดเลยทำกันหมดทั้งโลกเลยทำตามแบบที่เคยทำนั่นแหละเพราะเขาก็เริ่มรู้ว่าเออมันใช่เนาะเออเราทำลายระบบนิเวศไป เออมันก็ไม่มันแมลงมันก็ไม่มีต้นไม้มันก็จะไม่นั่นตอนนี้เขาก็เลยต้องคิดเครื่องมือมา จันทบุรีเนี่ยเขามีสละเนี่ยมันจะมันจะมีตัวผู้ตัวเมียเขาก็ต้องไปซื้อดอกละกำอ่ะมาผสมดอกสละ ทำให้ทำให้มันติดผลนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันต้องสังเกตนะครับเราต้องสังเกตดูเนี่ยมันจะเอามาใช้ประโยชน์อะไร คือคนเนี่ยจริงๆแล้วภายในคนน่ะมีธรรมะ ถ้าไม่ได้รับธรรมะก็ไม่รู้ว่าไอ้ธรรมะเนี่ยมันมีหน้าเขามีหน้าที่ที่ดูแลรักษาโลกไง เวลานี้มีข่าวว่าน้ำจะท่วมโลกอ่ะถ้าธรรมะเนี่ย สามารถช่วยได้ ถ้าทุกคนได้รับธรรมะนะมันก็ไม่มีปัญหา ที่สูงน้ำแห้งที่ต่ำน้ำท่วมเพราะอะไรเพราะธรรมะเนี่ยจะบริหารจะเกื้อกูลกัน แต่จะทำเฉพาะราย คนเนี่ยไม่ได้มันต้องทำแบบว่าตอนนี้ฟ้าเบื้องบนมอบอาณาจักรธรรมมาเนี่ยชาวธรรมเนี่ยก็มีคนที่ฉลาดฉลาดที่คนที่จะคิดได้ตรงนี้เยอะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รวมตัวกันมาคิดว่าเออหน้าที่ลงมาตอนนี้ก็เลยไปเอา เอ่อไปรู้ตามไอ้ของเก่าคือว่าจะต้องกลับนิพพานโดยที่ว่าไม่ได้ทำหน้าที่อ่ะเออแต่มันกลับไม่ได้หน้าที่ยังไม่สำเร็จ พระอาจารย์มาให้พระโอวาท เอ่อไม่สำเร็จปณิธานน่ะ กลับเบื้องบนไม่ได้ เพราะเรามีปณิธานลงมาดูแลรักษาโลกนี้ให้เกิดสมดุล เอ่อ แล้วก็มียุคนี้มันเป็นยุคพระศรีอานเนี่ย ยุคพระศรีอานเนี่ยทำอะไรเพราะว่าโลกเนี่ยมันจะเรียบพื้นดินเรียบเพราะว่ามีเครื่องจักรกลทำลายไง เขาจึงมี ปริศนาเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นดอกบัวบาน ดอกบัวมันต้องมีเหตุปัจจัยทำให้เกิด คือนี่มันเป็นภาคที่เป็นรูปนะครับบางคนก็ไปตีความเป็นรูปของจิตใจมันตีความกันไม่ได้ขัดกันนะครับแต่ตีความคนละอย่าง ผู้น้อยพิสูจน์ครับตรงนี้พิสูจน์ บ้านอยู่ชลบุรี บ่อทองเนี่ยแห้งแล้ง ผู้น้อยไปให้เขาขุดสระ แปลกนะครับมีดอกบัวเนี่ยขึ้นดอกใหญ่สวยเลย เอ่อตอนนั้นไม่ได้ถ่ายรูปไว้ พื้นที่ตรงนั้นไม่มีดอกบัวไม่มีพันบัวไม่มีอะไรเลยนะแต่พอขุดสระแล้วมีน้ำเนี่ย มีดอกบัวมาขึ้น เออเนี่ย ก็เป็นประจักษ์หลักฐานว่าอ้อโลกพระศรีอานเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงโลกเป็นดอกบัวบานเหมือนพระพุทธเจ้าให้ เครื่องมือคือ เป็นปริศนาให้ชะลอน้ำเนี่ย ยุคพระศรีอานเนี่ยมันก็ต้องใช้สระชะลอน้ำ คุณน้อยก็โคตรเอ่ออะไรทำคลิปมานานแล้ว ให้ครอบหนึ่งครอบครัวเนี่ยทำหนึ่งสระเก็บน้ำไว้ห้า ห้าพันลูกบาศก์เมตร หรือหมื่นลูกบาศก์เมตรต่อครอบครัว เมื่อฝนตกมาก็จะเก็บไว้ในพื้นที่ไม่ให้ไหลไปท่วม ภาคกลางหรือทางกรุงเทพอ่ะ ถ้าคนเข้าใจตรงนี้อาณาจักรธรรมช่วยกัน หลังจากชวนคนรับธรรมะคนคนส่วนใหญ่ประเทศไทยเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งเขาจะเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าการเป็นหนี้สินเวรกรรมเป็นทุกข์อย่างยิ่งอ่ะ เวลานี้ถ้าเราไปชวนใครบอกว่าเออพระศรีอานเนี่ยมีบุญมากนะสามารถปลดหนี้เวรกรรมให้ได้ ให้ให้คุณมาเข้าโครงการลบล้างหนี้ซึ่งกันและกันไม่ต้องใช้กันแบบดั้งเดิม ดั้งเดิมคือฟันต่อฟันตาต่อตานะครับเบื้องบนเมตตาว่าเออตอนนี้คุณมาให้อภัยกันก็ไม่ต้องไปใช้แบบนั้นหนี้เวรหนี้กรรมก็จะหมดก็ต้องก็ต้องรับธรรมะแล้วก็เอากิเลสกรรมวิบากออก กิเลสกรรมวิบากเนี่ยสาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าวิบากกรรมที่ส่งมา ประจักษ์หลักฐานก็คือ เราได้ถอนชื่อจากบัญชียมโลก ตอนนี้ถ้าเราถวายปณิธานลงไปอีกใบหนึ่ง ใบคำขอนี่สำคัญนะครับมันก็เหมือนหนังสือสัญญาที่เราทำกับทางโลกเราจะดูมีบริษัทประกันมีบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเราทำสัญญากับเขาเขาก็ค้ำประกันให้เออนี่อันนี้มันเป็นสัญญาฟ้าเราก็ทำกับเบื้องบน เบื้องบนก็ไปถอนฐานะเจ้าหนี้ออกจากบัญชียมโลกถอนชื่อแล้วถอนฐานะด้วย เมื่อผู้ที่ใช้กรรมหมดเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาใช้เวรเราต้องเข้าใจภาษาให้ดีนะครับกรรมกับเวรเนี่ยคนละเรื่องกัน แต่บางทีก็พูดไว้ละ <coughs> ขออภัยครับละไว้ในฐานที่เข้าใจ อย่างพระอาจารย์มาบอกว่าชะตาชีวิตเวียนว่ายตามกรรมผูกอ่ะคือบางทีจะพูดเป็นกรเป็นอะไรเนี่ยมันก็ต้องตัดเป็นบางคำออกไป คือเอ่อกรรมผูกเนี่ยหมายถึงผลกรรมนะครับผลกรรมที่เขาเรียกว่าเวรเนี่ยคือแยกแยกคำให้มันชัดเจนว่าเวรกับกรรมมันต่างกัน กรรมคือการกระทำทั้งดีทั้งชั่วเนี่ยทำทำตอนไหนก็ได้อย่างนั้นแหละ แต่แล้วมันมีผลของมันซึ่งสืบต่อ ผลสืบต่อนี่ก็คือเอ่อ ถ้ามีผู้ที่ไปล่วงเกินเขามีผู้ที่อาฆาตพยาบาทเนี่ย เรามันเป็นถ้าเปรียบทางโลกก็เหมือนกฎหมายแพ่ง ถ้ากรรมเนี่ยเปรียบเหมือนกฎหมายอาญานะครับคือเรา เราฆ่าเขาไปใช้หนี้ติดคุก ถ้าเป็นถ้าเป็นหนี้กรรมก็ต้องไปถูกลงโทษในยมโลก แล้วถ้าเขาอาฆาตเนี่ย เอ่ออันนี้ตอนนี้เราต้องขึ้นมาใช้หนี้เวร เมื่อมาใช้หนี้เวรเนี่ยมันก็ต้องมาเกิดให้เขาฆ่าเหมือนในบ่วงโซ่อาหารที่เรากินกันไปกินกันมาไม่รู้จักจบเนี่ย จึงบอกว่า ตอนนี้มันเริ่มชัดเจนทุกอย่างนะครับ เบื้องบนเมตตามีอาณาจักรธรรมเนี่ย มีให้เราศึกษา มีโอกาสก็เข้าไปศึกษาดู แล้วก็จับใจความให้ได้ว่าตรงไหนที่จะเอามาใช้อะไร เอ่อ มันมีมากมายอ่ะ ลำพังคนคนเดียวไม่สามารถจะชี้แจงได้หมดอ่ะ ต้องช่วยกัน อ่า ช่วยกันบริหาร เอ่อ ระบบนิเวศ ช่วยกันบริหารโลก เอ่อ ถ้า ถ้าอาณาจักรธรรมเนี่ย ทำเนี่ยนะ ทำได้หมดนะครับ คือเพียงแต่ เอ่อ เปลี่ยนความคิดอะ เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า เออ แทนที่ว่าเราจะกลับนิพพานโดยที่ว่าหนีหนี้กลับนิพพาน ทิ้งปณิธานที่ลงมากลับนิพพานเนี่ย ขออภัยนะครับ คำพูดนี้มันค่อนข้างแรง ซึ่งไม่ค่อยอยากจะพูด แต่มันจำเป็นต้องพูดให้ท่านตื่น อาจารย์พ่อบอกว่าถ้าให้อภัยได้เนี่ยตื่น ถ้าท่านยังไม่ได้ให้อภัยเนี่ย ท่านยังหลับแล้วจะกลับได้ยังไง เออ มันก็มี มันต้องฉุกคิดนะครับ ครับ วันนี้ก็ ร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้ หากพี่พูดผิดพลาด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย ล่วงเกินอาวุโส ขอให้อาวุโสให้อภัย เพราะยุคนี้ ยาวไปคนก็สมาธิสั้น เป็นชั่วโมง คนฟังไม่ไหวจะบ่นมาหลายคน ตอนนี้ก็เอาแค่ เอ่อ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ สิบหก สิบเจ็ด นาทีก็พอนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านตื่น อย่าหลับนะครับ สวัสดีครับ